สวัสดีครับ ดี แอนด์ ดี หรือ เอ็น แอนด์ ดี นะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เอ่อชุดไททันทั้งหมดที่ผมมีอยู่ Attack on Titan นะครับ ก็ชิ้นส่วนบางชิ้นก็หายไปแล้วล่ะ เพราะว่านานแล้ว โอเคมือโดน โอเค นานมากแล้วนะที่แบบ ไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่นานหรอกแต่นานแล้วที่ไม่ได้เอานี้ออกมาเล่นเพราะมันนานแล้วออกมานานแล้ว โอเคก็ นี่แหวนจากคลิปที่แล้วครับ เดี๋ยวให้กล้องโฟกัส นี่ฉากคือ เอากระดาษ เอ สี่ มาตั้งเฉยๆนะ ก็ที่ต้องเอาฉากมาเนี่ยเพราะว่า ผมไม่ได้ผมกลับมาไทยไง ผมก็กลับมาไทยแล้วอะ เพราะว่าเอิม คลิปที่แล้วที่ผมไปถ่ายแหวนนะผมไปถ่ายที่ ที่ไหนวะ ที่อเมริกาครับแต่ แต่ แหวนเนี่ยที่ผมที่เป็นโต๊ะโต๊ะจากอเมริกานะแต่ แต่ถ้าเป็นพื้นสีขาวที่รีวิวพวกอะไรอะ พวกห้องอาหรือนะจะรีวิว แถวแถวอะไรวะ โต๊ะนะโต๊ะในครัวครับแต่พวกแบบ ไอ้ด็อกเตอร์หมอแปลกอะไรสักอย่างนี่แหละก็จะไปรีวิว โต๊ะขาวในห้องผม โอเคก็ เลิกพูดนานเถอะเราจะมาดูไททันกัน อันนี้ไม่เกี่ยวกับ figure หรือไม่เกี่ยวอะไรเลยนะเป็นแค่ figure ไททันธรรมดา ทั่วไป นะครับ เจอกันนะ ก็ไททันเนี่ย จะ ติงตองติ้งไปหน่อยอะรู้ว่าทำไม ก็เพราะว่า ดูครับ ดูครับ ตัวเล็กหัวโตครับ เวนมาก เทียน โอเค แต่ก็ดีนะ ก็ สวยดี โอเคเดี๋ยวจะมาจัดฉากกันก่อนนะ ก็แป๊บนึงขอวางกล้องก่อน ฮะ อันนี้ผมจะไม่เอฟเฟกต์นะเอ้ยจะไม่ตัดต่อนะ จะพยายามไม่ตัดต่อ ที่จริงคลิปนี้โอกาสจะตัดต่อตอนวางฉากแล้วแหละแต่ไม่เอาดีกว่า ตัดต่อมันไม่ดีครับ โอเค เดี๋ยวนะเฮ้ยอะไรวะ โอเค ขอจัดฉากก่อน ฉากเนี่ยแล้วแต่คนจะจัดนะ ว่าไม่เกี่ยวนะว่าจะจัดยังไง หน้ามีให้เลือกสองแบบเดี๋ยวจะจัดให้ดูก่อน ค่อย ให้ดีเลย จะเน้นวางที่ตัวกันนะก็ เราไททันนี่ไม่มีอะไรแหวนก็เป็นแหวนไททัน แหวนเอเลน อ๋อ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแหละเดี๋ยวขอจานให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว หนึ่งนะ ขี้เกียจละโอเคก็ มาที่ตัวไททันก่อนเลยแล้วกันนะโอเคขี้เกียจละ โอ้ย หัวหลุด หัวนี่คือถอดได้นะ หน้าก็ถอดได้ถอดมาเปลี่ยนได้ เฮ้ เวลาถอดครับก็จะมีหน้าผาก ดึงหน้าผากออกมาจะเป็นยางครับ ดึงหน้าผากออกมา ก็ดึงหน้ามันออกมาได้เลยครับ ปุ๊บจะเป็นอย่างนี้พอคุณจะเปลี่ยนหน้าครับ ก็ใส่หน้าเข้าไปให้ตรงล็อกกับหู นี่ให้ตรงล็อกกับหูครับ ขอโทษครับฉากหล่นเลย ฉากผมไม่ได้ติดอะไรไว้เลยนะก็รีบมาก มีอะไรรีวิวอะไรก็ นี่ ติดกันนะครับแล้วก็เอาหน้าผากเนี่ยมา ปุ๊บโอ้ยก็ล็อกได้แล้วไม่หลุดแล้วโอเคอ้าปากได้นะ อ้าปากอ้าปาก โอเค เดี๋ยว ปิดให้ดู ชึบอัง ใส่แล้ว อุ้ยเล่นสนุกดีนะ หัวกิ่งไปนู่นเลย ที่เออล็อกไม่แน่นว่า เล่นแล้วก็สนุกดีนะไอ้ของพวกนั้นแต่ผมไม่ได้ซื้อที่ซื้อมาไม่เล่นเน้นอะไรหรอก เน้นตั้งโชว์อย่างเดียวเลย ก็วันนี้ก็มีเวลาขอจบคลิปเพียงเท่านี้